สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเพิ่มความมั่นคงในเรื่องของการดีดตามสัดส่วนจังหวะโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเมโทรนอมเป็นเครื่องช่วยพัฒนาทักษะนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหก สเต็ปวินัยสร้างทักษะเพิ่มความถนัดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับโดยเริ่มต้นในเรื่องของการฝึกใช้เมโทรนอมให้เราทำความเข้าใจในเรื่องของการตั้งค่าของเมโทรนอมก่อนนะครับโดยเริ่มต้นที่ผมจะให้ฝึกตั้งค่าเนี่ยให้ตั้งค่าที่เป็นความเร็วที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม และมันก็จะมีจุดที่แสดงสัดส่วนการตบจับจังหวะนะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดสีเขียวทั้งสี่จุดแล้วก็มันจะมี accent ก็คือการเพิ่มเสียงเน้นเข้าไปในจังหวะที่หนึ่งก็คือจุดที่หนึ่งนั่นเองนะครับเอาละครับสังเกตจุดสีเขียวนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่จุดแทนการนับสี่จังหวะนั่นเองการตั้งค่าแบบแสดงติ๊กแบบมาตรฐานนะครับเราจะตั้งให้เป็นโน้ตตัวดำนะครับสังเกตตรงไฟกระพริบนะครับผมอธิบายไปทีละส่วนนะครับตอนนี้รวมเป็นสามส่วนแล้วนะครับที่ผมได้อธิบายก็คือส่วนแรกตั้งความเร็วที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม ส่วนที่สองคือสังเกตจุดไฟสีเขียวนะครับเราจะตั้งแบบมาตรฐานก็คือเน้นในจังหวะที่หนึ่งแล้วก็ค่าการแสดงจังหวะเนี่ยเป็นการแสดงจังหวะที่เราจะได้ยินเสียงเป็นสัดส่วนของโน้ตตัวดำนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตั้งค่าตามรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ เอาละครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยสี่จังหวะนี้นะครับเสียงแรกมันจะดังติ๊กเสียงที่สอง สาม สี่จะดังตอกตอกตอกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเมโทรนอมก็คือการเปิดเสียงให้เราได้ยินเสียงที่เป็นไกด์นั่นเองนะครับไกด์ในที่นี้ก็คือเป็นเสียงจังหวะความสม่ำเสมอของจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสร้างทักษะกับเมโทรนอมเนี่ยตั้งค่าเมโทรนอมเสร็จแล้วนะครับเราก็ฟังเสียงเพื่อสร้างความเข้าใจว่าเสียงมันดำเนินไปยังไงนะครับแล้วก็ฝึกฟังเลย จากนั้นพอฟังได้สัก สองสาม รอบแล้วนะครับพอเราเริ่มคุ้นชินกับเสียงที่เราได้ยินแล้ว เราพูดตามเสียง ติ๊ก ตอก ตอก ตอกแล้วก็ฝึกจับความสม่ำเสมอ ฟังเสียงนะครับ พอได้ยินเสียงแล้วก็ลองเรียกชื่อ เสียงที่เราได้ยินตามก็คือติ๊ก ตอก ตอก ตอกเอาละครับ ในส่วนของสเต็ปแรกก็คือตั้งค่าเมโทรนอมเพื่อให้เราเนี่ยได้เปิดเสียงไกด์นะครับเพื่อให้เราฟังเสียงได้อย่างถูกต้องนะครับตามค่าที่เราตั้งพอเราได้ยินเสียงแล้วนะครับในส่วนที่สองก็คือฝึกท่องฝึกท่องก็คือพอเราฟังเสียงแล้วนะครับให้เราหลับตา สร้างสมาธิจับความสม่ำเสมอแล้วก็ท่องติ๊ก ตอก ตอก ตอกฝึกท่องตามเสียงติ๊ก ตอก ตอก ตอกจากนั้นนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เอาละครับ พอเราฝึกพัฒนาการฟังเสียงได้ยินเสียงแล้วก็พูดตามชื่อเสียงติ๊กตอกได้แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นการนับจังหวะก็คือนับหนึ่ง สอง สาม สี่แทนเสียงติ๊กตอกตอกตอกนับหนึ่งก็จะอยู่ตรงเสียงที่เป็นติ๊กนะครับเสียงตอกที่สองตอกที่สามตอกที่สี่ก็คือจังหวะที่สอง สาม สี่นั่นเองต่อไปในส่วนของการสร้างทักษะก็คือการตบจับจังหวะนะครับ ตบจับจังหวะตรงนี้ผมแนะนำให้ตบหน้าตักด้วยมือซ้ายนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างตรงนี้ให้เห็นนะครับว่า ตบลงยกขึ้นแบบนี้ตบยกตบนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเมโทรนอม step แรกฟังเสียงก่อน จับจังหวะแล้วก็ท่องติ๊ก ตอก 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 ติ๊ก ตอก สำหรับการฝึกนะครับก็ควรที่จะท่องวนหลายๆรอบนะครับจนกว่าเราจะจับจังหวะมันได้อย่างแม่นยำแล้วก็ลองตบติ๊ก ตอก ตอก ตอกตบให้ตรงนะครับ ตอก ตอก ตอกแบบนี้แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือเราจะจับจังหวะติ๊กตอกตอกตอกคราวนี้ มันจะยากตรงช่องว่างระหว่างติ๊กไปหาตอกนะครับมันจะมีระยะห่างของความสม่ำเสมอของเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราตบจับจังหวะเสียงติ๊กแล้วก่อนที่เราจะตบเสียงตอกเราจะยกมือขึ้นแล้วเราจะตบตรงกับเสียงตอกเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ฝึกนับไปเลยว่า หนึ่งและสองและสามและสี่และ ในจังหวะที่หนึ่งก็คือตบนะครับลักษณะที่เรากำลังฝึกก็คือการตบในจังหวะที่หนึ่ง ตรงที่เรานับแล้วก็คือการยกเพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างความเข้าใจนะครับ ตบก็คือนับหนึ่งยกก็คือนับและแบบนี้ จับจังหวะเสียงก่อนนะครับ จะยกตัวไปด้วยก็ได้ฟังเสียงติ๊ก ตอกแบบนี้ ตอก ตอกเสร็จแล้วก็นับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และอันนี้ก็คือที่ผมแสดงให้ดูเป็นการ ฝึกตบจับจังหวะแสดงความแม่นยำนะครับให้เป็นตัวอย่างต่อจากนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ฝึกแล้วนะครับในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยในส่วนนี้มันจะรู้สึกยากเพราะว่าเราไม่เคยทำเราไม่คุ้นเคยกับเสียงเมโทรนอมเราไม่คุ้นเคยกับวิธีการเพราะฉะนั้นสร้างความเข้าใจนะครับแล้วนำเอาวิธีการฝึกเนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยในสอง step นี้ฝึกสร้างทักษะนะครับตบจับจังหวะให้ได้ในสัดส่วนของโน้ตตัวดำนะครับมันจะออกมาเป็นติ๊กเดียวแต่ในส่วนที่เราฝึกตบเนี่ยให้เราพูดว่าหนึ่งและสองและสามและสี่และเพราะฉะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจกับการควบคุมการตบก่อนนะครับยังไม่ต้องเปิดเมโทรนอมเราจะตบลงไปเราก็พูดว่าหนึ่งยกขึ้นมานับและสองก็คือตบครั้งที่สองและตบครั้งที่สามแล้วก็และก็คือยกตบครั้งที่สี่และ จากนั้นก็ตั้งเมโทรนอมนะครับ สำหรับหลายๆคนมันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับเพราะว่าหลายๆคนเคยฟังเพลงมาแล้วแล้วก็เคยฝึกตบจับจังหวะโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวแต่ว่ามันก็เป็นการฝึกแบบสัญชาตญาณหรือว่าแบบธรรมชาตินั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากสำหรับบางคนที่ไม่เคยโฟกัสในเรื่องของการตบจับจังหวะเลยนะครับ step ต่อไปก็คือการตั้งค่าให้เป็นเสียงไกด์เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับเราจะได้ยินเสียงและของแต่ละจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราตั้งค่าให้เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นแล้วนะครับเราจะต้องปรับตรงจุดสีเขียวเนี่ยเน้นให้กับทุกจังหวะเลยเพราะว่าในทุกจังหวะมันจะได้ยินเสียงเป็นติ๊กตอกติ๊กตอกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะดังติ๊กก็คือจังหวะที่หนึ่งก็ดังติ๊กจังหวะยกก็ดังตอกให้เราได้ยินเสียงยกนะครับเพื่อให้เราได้ฝึกความแม่นยำในเรื่องของการจับจังหวะยกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าเมโทรนอมแบบนี้เพื่อให้เราฝึกสร้างทักษะหรือว่าสัญชาตญาณการจับจังหวะที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นได้อย่างแม่นยำคราวนี้เมื่อเข้าใจแล้วนะครับตั้งค่าเหมือนกันแล้วตอนเปิดให้ฟังเสียงก่อน แล้วก็สังเกตตรงไฟกระพริบด้วยนะครับมันจะไล่ตั้งแต่หนึ่ง จุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่แล้วเราก็ฝึกนับติ๊กตอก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 ติ๊กแบบนี้นะครับ พอจับจังหวะได้แล้วนะครับเราก็ตบเป็นติ๊กตอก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 พอ เสียงที่มันดังตอกเนี่ยก็คือยกขึ้นนะครับ เสียงติ๊กก็คือตบลงตอกก็คือยกขึ้น แบบนี้ พอจับจังหวะได้แล้วนะครับท่องจังหวะเป็น สามและสี่แล้วก็นับเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และท่องเป็นสากลก็ one and two and three and four and one and two and three and four and เอาละครับ การตั้งค่าเมโทรนอมแบบนี้เพื่อช่วยให้เราเนี่ยได้สร้างความแม่นยำนะครับโดยที่มีเสียงไกด์ที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นในส่วนสำคัญที่มันยากก็คือจังหวะยกนั่นเองของเขบ็ตหนึ่งชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในแบบแรกที่เราตั้งค่าเป็นไกด์ของตัวดำเนี่ยโน้ตตัวดำเราจะได้ยินติ๊กและจังหวะแล้วถ้ามันเกิดปัญหาการยกเมื่อไหร่นะครับเราค่อยมาฝึกแบบนี้แบบที่สองก็คือเปิดเสียงไกด์ที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนั่นเองเพื่อให้เราได้ยินเสียงไกด์แล้วก็ฝึกสร้างทักษะเพิ่มความถนัดชินจากนั้นให้เราย้อนกลับมาฝึกกับ guideline ที่เป็นโน้ตตัวดำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองสังเกตตัวเองว่าตัวเองจับจังหวะได้สม่ำเสมอแล้วก็มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือยังนะครับเอาละครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับแบบสุดท้ายก็คือการตั้งค่าเมโทรนอมให้เป็นไกด์จังหวะเขบ็ตสองชั้นนะครับแล้วก็กด accent ก็คือเน้นกับทุกๆจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สังเกตว่าถ้าเราตั้งเป็นโน้ตตัวดำนะครับตั้งไกด์เป็นโน้ตตัวดำมันจะเป็นเสียงติ๊กเดียวเราจะใช้ accent เฉพาะจังหวะที่หนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งเป็นค่าที่มันมากกว่าโน้ตตัวดำก็คือเขบ็ตหนึ่งชั้นขึ้นไปเขบ็ตหนึ่งชั้นเขบ็ตสองชั้นหรือว่าเขบ็ตอะไรที่แปลกๆนะครับให้เราใส่ accent ไปในทุกๆจังหวะเพื่อให้เราเนี่ยจับจังหวะตบได้อย่างแม่นยำนั่นเองแล้วในส่วนสัดส่วนย่อยเนี่ยเราก็จะมาฝึกสร้างทักษะในขั้นตอนของมันนะครับเอาละครับเมื่อเราตั้งค่าตามรูปภาพได้จนสำเร็จแล้วนะครับเราเปิดฟังเสียงของไกด์นะครับ แล้วลองท่องตามก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ติ๊กตอกตอกตอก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 เอาละครับ ถ้าใครได้เข้าใจการฝึกตั้งแต่แรกมาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเสียงติ๊กก็คือจังหวะที่เราตบนั่นเอง คราวนี้ในไกด์แบบนี้มันจะเพิ่มเสียงตอกขึ้นมาในแต่ละจังหวะนะครับ แต่ละจังหวะนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ในหนึ่งจังหวะมันจะมีเสียงติ๊กตอกตอกตอก ในหนึ่งจังหวะมันจะมีเสียงติ๊กตอกตอกเหมือนคล้ายๆ กับตอนแรกเลยที่เราตั้งไกด์เป็นโน้ตตัวดำแต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ในแต่ละจังหวะนะครับ ก็คือใน หนึ่ง จังหวะจะดัง สี่ เสียงนั่นเอง ก็คือสัดส่วนคาเบ็ดสองชั้น ถ้าเปรียบเทียบกับคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ ใน หนึ่ง จังหวะจะดังติ๊กแล้วก็ตอกในจังหวะยกพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ามันเพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณสำหรับคาเบ็ดสองชั้นเมื่อเทียบกับคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับ ใน หนึ่ง จังหวะเนี่ยเราก็แบ่งสัดส่วนเลยนะครับ ตอนที่เราตบลงให้ท่องติ๊กตอก แล้วก็อีก สอง ตอกตอกตอกก็คือจังหวะยกนะครับ ฝึกท่องแบบนี้ก่อนตามเสียงของไกด์นะครับ ติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกแล้วก็เริ่มตบจังหวะที่หนึ่งติ๊กตอกตอกตอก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 ติ๊กเอาละครับ สังเกตนะครับติ๊กตอก ค้างไว้อยู่ แล้วก็ตอกตอก อีกสองตอกเนี่ยค่อยยกนะครับ ไม่ใช่ติ๊กตอกตอกตอกการตบแล้วก็เด้งมือขึ้นมา มันไม่ใช่การฝึกนะครับ การฝึกคือการควบคุมการตบแล้วก็ยกให้ถูกต้องกับสัดส่วนนะครับ อันนี้มันก็คือการฝึกสร้างทักษะนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้ควบคุมมันนะครับ เราควรที่จะฝึกควบคุมการตบติ๊กตอก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ยังไม่ต้องเปิดเมโทรนอม ตบลงพูดติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอก แล้วก็ทดสอบกับเมโทรนอมติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอก จับจังหวะได้แล้วตบติ๊กตอกตอกตอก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 แบบนี้ พอฟังเสียงเข้าใจแล้วนะครับพูดตามเสียงที่เราได้ยินติ๊กตอกตอกได้อย่างแม่นยำแล้ว ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นการนับสัดส่วนจังหวะนั่นเอง สัดส่วนจังหวะคาเบตสองชั้นนะครับ ติ๊กแรกนะครับของจังหวะที่ หนึ่ง ก็นับเป็น one ตอกต่อจากจังหวะที่นับ หนึ่ง ก็คือ e นะครับ ตอกถัดไปก็คือในสัดส่วนที่นับ and นะครับ แล้วก็ตอกสุดท้ายก็เป็นสัดส่วนที่นับ a รวมจังหวะกันก็จะนับเป็น one e and a เห็นไหมครับ ตรงที่นับ and กับ a ก็คือตอกสองตอกหลังนั่นเองที่เราได้ยินเสียงแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นการท่องสัดส่วนจังหวะนะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จับเมโทรนอม ติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกฝึกท่องก่อนนะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a อันนี้คือการท่องนะครับ ท่องสัดส่วนจังหวะ เพราะฉะนั้นมันจะมีในส่วนของการแบ่งวรรคการหายใจนั่นเอง เราจะท่องทุกๆคำเลย one e and two e and three สังเกตไหมครับว่าผมจะหายใจเข้าฟึดหนึ่งในสัดส่วนที่นับอะนะครับ หายใจเข้านิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าหายใจในทุกๆอะของจังหวะนะครับ one e and แล้วก็หายใจเข้าตรงที่นับอะ ให้พูดว่าดะก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำเชื่อมนะครับ one e and and ลิ้นเราจะไปติดเพดาน แล้วก็ตรงที่นับอะลิ้นจากเพดานมันก็จะเชื่อมกับอะเป็นดะแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิด one e and two e and three e and four e and เราจะหายใจในทุกสัดส่วนที่นับอะก็ได้ หรือว่าแบ่งนับ สอง จังหวะเราค่อยหายใจ หรือว่า สาม หรือว่า สี่ ก็ได้ ถ้าเราเก็บลมหายใจได้มากพอไปจนถึง สี่ จังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของการฝึกแบ่งการหายใจนะครับ การฝึกในสัดส่วนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าสัดส่วนอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะให้เวลากับการฝึกสร้างทักษะตัวเองด้วย one e and two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one แบบนี้นะครับ ตอนที่ผมฝึกหายใจเนี่ย ตอนแรกผมก็กำหนดหายใจในจังหวะที่ หนึ่ง กับจังหวะที่ สี่ แบบนี้นะครับ พอมันเริ่มเป็นธรรมชาติแล้วนะครับ มันจะเป็นอัตโนมัติ เวลาที่เราเริ่มหมดลมหายใจนะครับ ในสัดส่วนที่นับอะของสัดส่วนไหนก็แล้วแต่ของจังหวะที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะเป็นอัตโนมัติก็คือหายใจเข้าไปด้วยตัวเองธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ไปควบคุมมันนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกนะครับฝึกควบคุมการหายใจก่อน จนมันซึมซับจนมันถนัดชิน จนมันคุ้นชิน มันก็จะกลายเป็นสัญชาตญาณนะครับพอเราเริ่มหมดลมหายใจแล้วนะครับในสิ่งที่เราคุ้นเคยจากการฝึกเนี่ยในสัดส่วนที่มันนับอะที่เราเคยฝึกมาเนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยสัญชาตญาณเราเองนะครับมันจะรู้ตัวของมันเอง โดยที่เราหายใจเข้าโดยที่เราไม่ได้สั่ง หรือว่าโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็เป็นการฝึกนับจับจังหวะนะครับ เสร็จแล้วเราจึงมาฝึกตบการฝึกตบจับจังหวะของเขบ็ตสองชั้นเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ หนึ่ง กับส่วนที่ สอง ก็คือ step ที่ หนึ่ง กับ step ที่ สอง ที่ผมแนะนำในเรื่องของการตั้งค่าเมโทรนอมในแต่ละแบบนะครับ แล้วก็ฟังเสียง เสร็จแล้วฝึกท่องแล้วก็ฝึกตบจับจังหวะ อันนี้ก็คืออยู่ใน สอง ส่วน สอง step อย่างมีวินัยนะครับ วินัยของการฝึกเนี่ยมันก็คือการจัดระเบียบการฝึกสร้างทักษะไปทีละอย่าง เพราะฉะนั้นเราฝึกกีตาร์แต่เรายังไม่ได้ดีดกีตาร์เลย เราแค่มาตั้งเมโทรนอมแล้วเรามาตบจับจังหวะ แค่เอากีตาร์มากอดไว้ถนัดชินแค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสร้างทักษะการเล่นกีตาร์ในบางส่วนมันจะยังไม่ต้องเล่นกับกีตาร์โดยตรงนะครับมันจะต้องสร้างสัญชาตญาณสร้างทักษะการจับจังหวะการท่องจังหวะที่เป็นทักษะพื้นฐานที่เราจะนำเอามาฝึกกับการควบคุมการดีดหรือว่าการกดแล้วก็เอาไปต่อยอดกับการฝึกในขั้นต่อๆไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใจร้อนใครรีบร้อนข้ามขั้นการฝึกตรงนี้ไปนะครับมันก็จะมีปัญหาในการฝึกเล่นกีตาร์ของเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นกีตาร์แล้วจับจังหวะไม่ถูกตีคอร์ดแล้วไม่ลงจังหวะอะไรพวกนี้มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกในส่วนนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่สำคัญที่สุดผมยกมาแล้วก็เอามาแนะนำมาทำคลิปสอนแบบละเอียดแบบนี้ให้นะครับถ้าใครเห็นความสำคัญก็ควรที่จะฝึกมันให้ได้อย่างสำเร็จนะครับเพื่อนำเอาทักษะที่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าทักษะพื้นฐานนะครับเอาไปใช้ต่อยอดกับการฝึกในขั้นแรกๆไปจนถึงขั้นที่เป็นขั้นที่สูงขึ้นต่อจากนี้นะครับเอาละครับมาดูใน step ที่สามนะครับ step ที่สามก็คือสร้างความถนัดในเรื่องของการดีดนะครับเราจะมาโฟกัสในเรื่องของการดีดก่อนการดีดก็คือการจับ pick ดีดนะครับ หรือว่าถ้าใครฝึก fingerstyle นะครับก็ใช้หลักการเดียวกันแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากการจับ pick มาใช้นิ้วและการใช้นิ้วดีดเนี่ยนิ้วเรามีทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ดีดนะครับก็คือนิ้วโป้งชี้กลางนางมันจะรวมเป็นสี่นิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เริ่มใช้ pick ดีดก่อนนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับในเรื่องของการจับจังหวะแล้วก็สร้างทักษะในส่วนนี้ก่อนแล้วค่อยเอาทักษะที่ได้เนี่ยมันเป็นทักษะพื้นฐานที่เราจะนำไปปรับใช้นะครับในเรื่องของการกำหนดการดีดด้วยนิ้ว มันก็จะเป็นในส่วนที่มันต่อยอดกันไปได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนแรกผมก็จะแนะนำในเรื่องของการใช้ pick ดีดก่อนนะครับการจับ pick นะครับให้เราจับจับ pick ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอานิ้วโป้งไปแปะไว้ตรงนี้ ก็นิ้วชี้นะครับจับโค้งแบบนี้นะครับสังเกตว่านิ้วชี้จะโค้งแล้วก็จิ้มลงเหมือนกับปลาย pick เลยนะครับ นิ้วโป้งก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เห็นไหมครับว่าจากนิ้วโป้งที่เป็นแนวตัดกันนะครับก็คือตั้งฉากกันกับปลาย pick แบบนี้นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็ผ่อนคลายมือตรงนี้แล้วก็เอามือมาพักไว้ ตรงรู sound hole ใต้รู sound hole นะครับ อันนี้คือสายที่หกนี่คือสายที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้เราดีดลงอย่างเดียวนะครับคราวนี้ฝึกการดีดเนี่ยเราจะต้องดีดลงกับขึ้นนะครับแบบนี้ ในเบื้องต้นนะครับคลิปนี้ผมจะสอนให้ดีดลงกับขึ้นอย่างเดียวก่อนในสัดส่วนที่เป็นจังหวะเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับโดยใช้เมโทรนอมในการฝึกนะครับตั้งเมโทรนอมเป็นจังหวะของโน้ตตัวดำให้มันเป็นไกด์ของโน้ตตัวดำก่อนนะครับแล้วเราก็ฝึกดีดลงกับขึ้นไปเลยนะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะดีดกับเมโทรนอมนะครับเราควรที่จะมาฝึกสร้างทักษะตรงนี้ก่อนในเรื่องของการประคองการดีดนะครับ ตอนที่เราดีดลงเนี่ยให้พัก pick ไว้สายที่ห้า แบบนี้ตรงนี้สำคัญนะครับดีดลงพัก pick ไว้สายที่ห้าสังเกตการประคอง pick ด้วยการประคองที่ผมจับ pick อยู่นะครับมันยังอยู่ในรูปเดิมมันจะไม่เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับจะไม่โค้งนิ้วโป้งไม่เก่งเข้าไม่ไม่ดึงเข้าแบบนี้นะครับ จับแบบไหนแบบนั้นนะครับแล้วก็เวลาดีดก็คือนิ้วโป้งมีหน้าที่ประคองให้เราดีดลงแล้วก็ ดีดขึ้นนะครับมันก็จะใช้นิ้วชี้ช่วยประคอง ในการดีดขึ้นให้มีน้ำหนักนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนิ้วชี้มันจะโค้งแบบนี้ นิ้วโป้งก็จะตรงแบบนี้นะครับไม่เก่งแบบนี้นะครับถ้าเก่งแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยการดีดมันจะยากเมื่อนั้น ดีดลงพักปิกไว้แล้วก็ดีดขึ้นนะครับคราวนี้ในสัดส่วนที่เราดีดลงเราก็ ดีดลงพร้อมกับการตบนั่นเองก็คือนับหนึ่ง ดีดขึ้นก็นับและนะครับหรือว่านับ and ก็ได้ one and two and three and four and แล้วก็ฝึกเปลี่ยนสายนะครับ เป็นสายที่ห้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายที่สี่ ดีดให้ครบกับทุกเส้นเลยนะครับสายที่สี่ แล้วก็สายที่สาม พอดีดลงอย่าลืมพักปิกไว้สายถัดไปนะครับอันนี้ผมดีดสี่จังหวะนะครับ แต่ผมจะพูดอธิบายไปด้วยนะครับผมใช้สัญชาตญาณในการจับจังหวะนะครับสี่จังหวะ มันจะรู้ของมันเองนะครับถ้าเราฝึกได้จนสำเร็จแล้วนะครับ พอดีดสายที่หนึ่งเนี่ยดีดลงนะครับมันจะไม่มีที่พักเราก็กะระยะน้ำหนักดีดลงปุ๊บเราก็ยื้อน้ำหนักไว้แค่นี้แล้วเราก็เตรียมดีดขึ้นในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะครับ พอเราดีดสายหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ one and two and three and four and แล้วก็ มาสายที่สองนะครับ ใช้ความรู้สึกในการดีดนะครับฝึกจนเราใช้ความรู้สึกในการดีดควบคุมการดีดด้วยความรู้สึกโดยที่เราไม่ต้องก้มไปมองนั่นเองในช่วงแรกนะครับผมแนะนำเลยนะครับอันนี้คือเคล็ดลับเลยเอากระจกวางไว้ข้างหน้าแล้วก็มองกระจกตอนที่เราดีด เพื่อสร้างสัญชาตญาณนะครับฝึกประสาทสัมผัสความคิดนะครับการมองเห็นเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของความคิดเรามองเห็นปุ๊บมันจะส่งผลไปกับความคิดในส่วนของสมองด้านหน้านะครับมันก็จะส่งกระบวนการความคิดมาสู่การดีดนั่นเองนะครับพอเราเห็นปุ๊บเราจะควบคุมการดีดได้แต่ในช่วงแรกมันค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่ามันเป็นการแยกประสาทสัมผัสค่อยๆทำนะครับเอาปิ๊กไปวางไว้แล้วก็ดีดลง นะครับมองที่กระจกนะครับเอากระจกวางไว้ข้างหน้ามองที่กระจกแล้วก็ ดีดขึ้นนะครับ ให้ได้อย่างแม่นยำนะครับแรกๆมันจะไม่แม่นยำหรอกมันจะผิดๆถูกๆแต่จงจำไว้ว่าทักษะมันจะค่อยๆพัฒนาแล้วมันจะค่อยๆคุ้นชินถนัดชินไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ทิ้งการฝึกนั่นเองเพราะฉะนั้นจงยอมรับไว้เลยว่าช่วงแรกมันจะดีดผิดดีดถูก แต่ยังไงก็พยายามควบคุมการดีดให้ไม่ผิดนะครับให้แม่นยำไปในช่วงแรกเราจะดีดไม่ผิดได้แล้วก็ต้องทำแบบช้าๆเอาปิ๊กไปวางไว้สายที่สองนะครับมองที่กระจกแล้วเราเห็นว่าอยู่สายที่สองถูกต้องแล้วเราจึงดีดลงแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะดีดสายที่สองเราดีดลงเลยแบบนี้โดยที่เราไม่วางแผนอันนั้นมันเป็นการฝึกแบบไม่มีวินัยนะครับบอกตัวเองไว้ก่อนว่าวางปิ๊กไว้สายที่สองนะครับแล้วก็จะดีดลงไปพักไว้สายที่หนึ่งแบบนี้ทำช้าๆมันก็จะถูกต้องแม่นยำแล้วเราค่อยๆพัฒนาความคิดแล้วก็พัฒนาทักษะให้มัน เร็วขึ้นนั่นเอง ให้มันคล่องขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้มันคือแนวความคิดในเรื่องของการพัฒนาทักษะนะครับ ถ้าใครคิดไม่ได้แบบนี้ก็จะพัฒนาไม่ได้นะครับ แล้วก็จะฝึกไปแบบรวบรัดนะครับ พอเราฝึกไปรวบรัดมันก็จะไม่ละเอียดพอที่มันจะได้ทักษะที่แท้จริง แล้วก็มันจะไม่ได้ทักษะที่มันลึกซึ้งนั่นเอง พอเราฝึกดีดควบคุมการดีดได้จนถนัดแล้วนะครับ ตั้งเมโทรนอม one two and three อ่ะตามที่เราฝึกมาเลยนะครับ one and two and three and four and แล้วก็ดีด one and two and three and four and one and two and three and four and เราจะดีดไปให้ครบทั้งหมดทั้ง หก เส้นแล้วก็ไล่ไปไล่กลับนะครับ one and two and three and four and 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 แบบนี้ อันนี้ผมดีดให้ดูเป็นตัวอย่างให้ครบทั้งไล่ไปแล้วก็ไล่กลับในจังหวะโน้ตตัวดำนะครับ ต่อไปเราก็มาตั้งเป็นจังหวะเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ เป็นไกด์เขบ็ตหนึ่งชั้น ในความเร็วที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม นะครับ แอปตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ เป็น Tempo List นะครับ ผมได้ขึ้นชื่อไว้ให้ดูตั้งแต่แรกแล้วนะครับ พอตั้งค่าแล้วนะครับ เราก็ใช้ทักษะที่ได้ฝึกตบจับจังหวะมานะครับ เสียงติ๊กคือตบนะครับ เสียงตอกคือยก พอจับจังหวะได้แล้วก็นับ one and two and three and four พอจับจังหวะตบได้แล้ว แล้วเราก็มาฝึกดีดนะครับ three four and one and two and three and four and one and two and three มันจะดีดเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่า guideline เนี่ยมันก็จะมีเสียงตอกเพิ่มเข้ามาในทุกๆ จังหวะเพื่อให้เราเนี่ยได้ฝึกดีดได้สร้างความแม่นยำนะครับ บางคนฟังไม่ออกหรอกว่าตัวเองดีดตรงหรือไม่ตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนการรับการฝึกแบบส่งการบ้านนะครับ ผมก็จะช่วยดูว่าตรงหรือไม่ตรง ที่ผมดีดให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยมันก็มีบางสัดส่วนจังหวะที่มันไม่ตรงนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะดีดตรงเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ฝึกนะครับมีการฝึกแล้วก็ส่งการบ้านมาให้ผมตรวจเนี่ยผมก็จะช่วยดูถ้าความแม่นยำมันยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะให้ไปฝึกใหม่สร้างทักษะซ้ำๆจนเรามีความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นจนเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถึงให้ผ่านได้นะครับให้ผ่านในที่นี้ก็คือความถูกต้องนะครับที่ผมตรวจเห็นว่ามีความแม่นยำพอแล้วที่จะนำเอาทักษะเนี้ยไปฝึกต่อยอดกับบทฝึกอื่นๆต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าผ่านแล้วจะทิ้งการฝึกไปเลยในช่วงเวลาที่เราว่างๆนะครับเราก็มาตั้งเมโทรนอมฝึกเพื่อวอร์มจังหวะวอร์มสัญชาตญาณของตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าของอย่างเงี้ยมันจะใช้ระยะเวลาการสะสมเป็นทักษะเพื่อให้เกิดสัญชาตญาณเนี่ยในครั้งที่เรามีความเข้าใจแล้วเราสามารถทำได้แล้วต่อจากนั้นก็คือการฝึกสร้างทักษะหรือว่าเสริมทักษะให้มันกลายเป็นสัญชาตญาณในเรื่องของการจับจังหวะของดนตรีนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทำได้แล้วเข้าใจแล้วแล้วก็ทิ้งการฝึกไปเลยไม่ย้อนกลับมาฝึกทักษะเพิ่มเติมนะครับมันก็จะเป็นการแค่เรียนรู้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้สร้างทักษะให้ได้อย่างแท้จริงนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับนำเอาวิธีการฝึกที่ผมได้แนะนำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมาใช้ฝึกสร้างทักษะมาใช้ฝึกเพิ่มเสริมทักษะให้กลายเป็นสัญชาตญาณในครั้งต่อๆไปพอเราได้จังหวะเขบ็ตหนึ่งชั้นมันจะดีดเหมือนกันเลยแต่เสียงที่เราได้ยินมันก็จะเพิ่ม guideline ในสัดส่วนที่นับ and เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกมันจะง่ายไปเลยมันจะง่ายกว่าการดีดโน้ตตัวดำแต่ตอนที่ผมให้ส่งการบ้านเนี่ยตั้งเป็นค่าของโน้ตตัวดำนะครับในส่วนของเขบ็ตหนึ่งชั้นหรือเขบ็ตสองชั้นเนี่ยมันเป็นการฝึกแบบละเอียดเพื่อให้เราเนี่ยได้เก็บรายละเอียดของสัดส่วนจังหวะให้เราได้สร้างทักษะแล้วก็ความเข้าใจได้อย่างชัดเจนนั่นเองแต่พอใช้งานจริงๆนะครับเราควรที่จะฝึกกับ guideline ที่เป็นโน้ตตัวดำให้ได้อย่างแม่นยำไปเลยมาดูเขบ็ตสองชั้นนะครับเขบ็ตสองชั้นมันจะ มีสัดส่วนที่เป็น one e and a เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจับจังหวะ one e and two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one เอาละครับผมทำให้ดูแค่สองสายข้อสังเกตคือตบแล้วก็ดีดเหมือนกันกับไกด์ที่เป็นตัวดำกับเขบ็ตหนึ่งชั้นแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือการนับแบบละเอียดนะครับนับแบบละเอียดเพื่อให้เราเนี่ยได้ฝึกสัญชาตญาณนะครับพอเรานับ one e พอเรานับ and ก็คือยกกับดีดขึ้นนั่นเอง ก็คือ one e and two e and three e and four e and การฝึกกับไกด์แบบนี้มันจะช่วยสร้างความแม่นยำให้กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงสัดส่วนทุกสัดส่วนแล้วทุกสัดส่วนเนี่ยถ้าเรานับได้อย่างแม่นยำสม่ำเสมอนะครับเราก็จะดีดโดนสัดส่วนที่นับ and ได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าแบบนี้เพื่อฝึกเก็บรายละเอียดความแม่นยำนะครับสร้างทักษะความแม่นยำได้มากกว่าการฝึกแบบเขบ็ตหนึ่งชั้นกับไกด์ที่เป็นโน้ตตัวดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับที่เป็นเขบ็ตสองชั้นเนี่ยควรที่จะฝึกไม่ควรหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับคนที่ชอบหลีกเลี่ยงการฝึกด้วยข้ออ้างที่ว่าทำไม่ถนัดตรงนี้แนะนำให้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติความคิดตัวเองก่อนนะครับสิ่งที่ไม่ถนัดคือสิ่งที่เราควรที่จะสร้างให้มันกลายเป็นสิ่งที่ถนัดขึ้นมาใหม่นั่นเองเพื่อให้เราเนี่ยได้เกิดพัฒนาการใหม่ๆเพื่อให้เราได้เก่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับจงจำไว้นะครับสิ่งที่เรายังไม่ถนัดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงไปฝึกแต่กับสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัด แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราไปเจออะไรที่เราไม่ถนัดนะครับในเรื่องของการฝึกกีตาร์เนี่ย ขอให้จำเอาไว้เลยว่าควรที่จะนำเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาฝึกสร้างให้กลายเป็นทักษะ แล้วก็พัฒนาความถนัดให้มันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้เกิดการพัฒนาทักษะตัวเอง แล้วก็ให้เราเก่งขึ้นแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นได้ต่อไปนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ในส่วนของการส่งการบ้านนะครับ ที่ผมบอกไว้แล้วก็คือตั้งค่ากายให้เป็นโน้ตตัวดำนะครับ แล้วก็ฝึกดีดจังหวะคาเบ็ดหนึ่งชั้น พร้อมกับตบจับจังหวะ แล้วก็ส่งมาให้ผมตรวจความแม่นยำนะครับ ผมจะช่วยตรวจให้ว่ามีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ปัญหากันไปทีละจุดนะครับสำหรับคนที่อาจจะเจอปัญหาในในตอนที่ส่งการบ้าน หรือว่าในตอนที่ฝึกนะครับ ครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกใน บทฝึกนี้กันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ